สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจยบ้านหัวหน้าพาเลาะพาลงถงลงทาเด้อค่ะเด้อหากบคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องไปมื้อนี้แดดฮ้อน
ไปสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผมสวัสดีวันที่10ครับธันวา66แดดฮ้อนครับไปตามไปลุ้นกันเลยครับ
บ่ผิดว่าบ่ผิดเห็น
มา ตัวแรกแหกมันครับพี่น้อง
แม่นบ่อยู่ในอีหยัง
แมนแมน
ใส่
เออนั่นละนั่นละ
พี่ พี่ไงอยู่พี่โอ
ตีผมหลงมองท่านนะผม้
ย
หลงมอง
โอ้ย คนกันไปคุ้มหาอยู่ ไง่เด้อค่ะแต่ว่าไก่สาเติบอยู่
ไก่สะแดดฮ้อนๆทั้งสี่อย่าประมาท
โอ้ยพี่
เดี๋ยวเอาต่อครับ มันสิว่าตัวตรงอยู่ติ
จับ
ระวังเด้อ เตรียมพุ่งนี่นั่นจับเลยครับมาตัวแรกแหกหมานครับพี่น้อง
ไง
นี่มาแล้ว
ไงครูมีบ่
มีบ่
จัก
เพิ่นว่า ถ้ากบเขาง่ายหันหน้าไปพี่แสดงว่าตัวต่อไปก็จะอยู่ฝั่งทางพี่
จัก
อ่ะ
โอ้คือหอนเอาเถอะ
แม่นครับฮอดสงกรานต์แล้วล่ะพี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสครับ ท่านบ่
ทันแล้วเนาะ ออกจากไง
นั่น
นี่
อู้ตัวตรงครับตัวใหญ่กว่าตัวแรกอีก
ไก่ๆเคียงๆกันนี่แหละ
แม่นนั่นเห็นบ่อีหลีเชื่อบ่หันหน้าไปทางนี่ นั่น ตัวที่สองครับแดดร้อนๆทั้งสี่นี่บ่ต้องห่วงพี่น้องกบแคะ
เห็นไปซะ
อ่ะแต้มที่สองครับ
มามามาฮอน
โอ้ยฮ้อนก็สิเฮ็ดจังไดเนาะมันฮ้อนเนาะ
โอ้ย หาอยู่ดน
ห้ามบ่ให้ดวงอาทิตย์ขึ้นบ่ได้เด้
เดี๋ยว พี่เปิด ขุดแล้วไงมันน่ะนี่ไก่เด้อ ให้เหรอ โอ้ยตัวใหญ่ โอ้ยโอ้ยใหญ่ปะ โอ้นอนอยู่นอนอยู่ ตาขาวขาวอันนี้ นี่ เอา นอนอยู่นั่นเหี่ยวบ่ท่านแตกนำ
ตัวงามครับ เพิ่นหลับอยู่นี่
หลับอยู่ มาค่ะพี่น้อง
พี่ไงเพิ่น้
โอ หอนหอนตายตายตาย
ยกขึ้น
ตายตายตาย ไป โอ้ยเสียงเศร้า เจ้าก็เศร้าข้อยก็เศร้า เห็ดอยู่หมู่เขาไง ปุ้ยไงไง
ตัวบักอย่างใหญ่เลยพี่น้องเขียดอีโม
เป็นตะหมกเนาะ โกค่ะพี่น้อง แต่บาวีดพอบาวีดว่าบ่ต้องพาดอกผมบ่ว่าหยังพุ่นละ
บ่ว่าเด้อผมบ่เป็นคนนำดีนำได้
เจ้าเจยหายเด้เจ้าเจยหอนอุ้ยกบหน่อย
เอา เพิ่นว่านั่นหันฮ้อนให้อยู่ห่ม หันออกมาแดดแล้วฮ้อนนั่นอย่าจมเพิ่นว่าคำผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า
อย่าสิเว้านะอย่าสิเว้าเจ้าจะจมดูกลัว
ผมว่าผมเว้าถูกเด้คำนี้
เออคำถือกอยู่
เออ
เสียงอ้วเลย เขาใช้ง่ายไปอย่างลึกๆเพราะว่าเห็นปากมันอยู่นี่ไหม แต่ว่าเอาเกี่ยวมาเกาะนี่ เกี่ยวเกาะเครื่องอยู่บนนี้นะ นี่ปากไง เป็นไงกบบักอย่างลึกๆเอาเด้อ
เด้เห็นโตแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วครับพี่น้อง นี่นี่นี่ นี่ เอาเด้อเอาเลยแหละ อู้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูอู้เหนียวแตกแล้วอู้ยตรง
ถ้ากบเหี่ยวนี่แสดงว่าเพิ่นตื่นแล้ว
แมนตื่นแล้วเตรียมพร้อมสิดูด
แม่นกบเขาไงนี่คือกบจำศีลเด้อพี่น้อง นี่
กาเสาเจยมักบริโภคกบฤดูนี้เด้อค่ะเด้อกบ ปูปลาหอย จังซี่ แซ่บคะนาฝนข้าว เอียนจังซี่นานี่คะนาที่เขาแทงเอานั่นแซ่บ
เขาเอิ้นว่า หน้านี่นี่ช่วงนี้นี่เป็นแม่นสัตว์เพิ่นสิมีรสชาติแซ่บเพราะว่าหยังตี หน้าหนาวนี่เขาสิกักตุนไขมันไว้พี่น้อง
แม่น
บ่ว่าแต่สัตว์บ่ว่าแต่คนคือกันเบิด
คนกะ เก็บเก็บ โอ้กบหน่อย
กบน้อยครับ
นี่ กระดูกอ่อนๆซอๆ
มีทุกไส้ล่ะพี่น้อง ใส่ป่น ใส่หมกใส่นึ่งใส่ปิ้ง กดได้พอดีกับตอนคุบ
ได้บ่ล่ะเขียดอีหมูมีไง
ซ้ำกูใหญ่ก็กบตัวว่าหันอีกนี่ พุ่นน่ะ อย่างใหญ่เลยครับ
กินมาใหญ่
ยายเราก็ย่างมาเบิ่งคือกัน ยายว่าบ้านเรา บ่ค่อยมักกินกบปานใด
กิน
ก็กินเป็นบางคนครับ กินก็สิส่วนมากก็สิเฮ็ดป่นนี่ล่ะพี่น้อง
กินโปนกินหมกเนาะ
แม่น อู้ยายบ่ใส่อันหมวกเนาะบ่กางห่ม มันร้อน
ไปหอดปกติได้พอแห้ง
เขียดโม่ล่ะพี่น้องลักษณะนี้
นี่ได้แล้ว
ได้อีหลีติ
โอ้
เอาขึ้นมาที่ล่ะตั๊กแตน
แมงพุ่งมา
แมงพรมมา
หางานแห้ง งานแห้งฮะ
เอาแม่
เอาล่ะ
เอาแม่
อุ้ย
เห็นอาแซมมันโดดคุบเขียดอีหลีดบ่ ได้อีหลีอ่ะเรียบร้อย เป็นจังได
คู่พี่บ้าบ้า
คือ
เขียดมันกะบ้ามันกะแดดจนมันบ้า
บ่ว่าแล้ว แดดร้อนๆจังซี่ก็สิแม่นเบิดตัวทั้งกบทั้งเขียดทั้งคนล่ะพี่น้อง มึงโหลดมึงตะคุยกับเขาห่มเนาะ
โอ้ย ผีบ้าที่มาตากแดด
บ่ว่าแล้ว ฮะ คาดว่าครับ
กบไง
น่าสิประมาณ 70% ก่อนนะตอนนี้
อุ้ย 90 โลดนี่
เดี๋ยว
นู่นๆ
เดี๋ยว
นี่เด้อค่ะพี่น้อง กบไง ไม่มีน้ำ แต่เฟืองหกหกหก
ป๊อกป๊อก
นะ อุ้ย อย่าคอดัง
แต่ว่าแดดฮ้อนเด้
มันสิตื่น
ถ้าแดดฮ้อนนี่ระวังเด้อ เห็นโตแล้วครับ ตัวตรงเลย อุ้ย ตัวตรง ตัวตรง
เลิกเลิกเลิก ไงเลิก อุ้ย เหี่ยวแตกแล้ว โอ้ย
ถ้าเหี่ยวแตกนี่ระวัง เพราะว่ากบเพิ่นตื่น
อุ้ย
มืนตาแล้ว
รถกับบังพอง
เอามือบังไว้แหน่จักหน่อย อุ้ย ดินอีพ่ออีแม่เกลี้ยน
อุ้ย เหลืองอุ้ยหุย อยู่ใน
นั่น เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นั่น
ปิดตาแล้ว ปิดตาแล้ว บ่ได้ลีลาเด้อค่ะเด้อ
อยากให้เห็นชัดๆ ครับ
เพราะว่าบ่มีน้ำปลาลอนี่ มีแต่น้ำเหี่ยวกบ เอาเด้อ
เอาตัว เต็มเต็ม เต็มเต็มครับพี่น้อง เต็มเต็มเลย
ขาวจั๊วะ
อุ้ย นี่ไงเพิ่น
อุ้ย ไง
ให้ดูอีกที นี่ครับผม
อุ้ย ขี้เกียจก็มาบัดนี้
บ่ว่าเดี๋ยวมาหมดเดี๋ยว
อุ้ย กบไง
ป๊าด ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
ถึง
<laughs>
ว้าย ว้าย บ่ เขาหุ่ม
เห็นแล้ว สาดกล้องไปเห็นแล้ว
สิ
ก็ยังว่าควายเพิ่นก็สลาดเข้าฮ่มยังว่า
เขียดอีโม่ก็ได้หลายโตอยู่พี่น้อง
โอ้ย บ่แม่นได้หน่อยเด้นี่
ตัวนี้ก็ถ่าย ตัวนี้ก็บ่ได้ถ่าย
แม่น
โอ้ มื้อนี้คือว่าหากบไงค่ะ บ่ได้เล่นต้ม
แม่น
สามารถนั่งแกบได้เลยนี่
กะหม่องมีน้ำมันก็คือเป็นหลายไปเลยเห็นไหม
ขนาดก็น้ำ
หม่องที่เคยหาแล้วก็มันก็แห้งไปแล้วจังซี่นะ ปั๊บ
ว่าแต่สิบ่ได้ โอ้ย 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 เป็นบ้าแดดละเบิ่งมื้อนี้ โอ้ย
มันเป็นไง มันร้อนหัวรอขึ้นมาหั่นนะ
ว่าแต่สิบ่ได้เนาะ
ว่ามันแม่มด
โอ้ย
แม่นบ่
เออ จักแล้ว เดี๋ยว
เนี่ย
ติดเกี่ยวออกมาอยู่
เนี่ย มันแม่นก้อนขี้ดินหวะ
บ้า เดี๋ยว ยังอ่ะ
บ่มี
น่ะ
บ่มีหยังโดดเลย เมาแดดบ่นี่
เออ แม่นบ่
คือจังได๋
บ้า มันดูดิดดูดิดอยู่ เนี่ย
ตาลายบ่
บ่ลาย
แดดฮ้อนเด้
เสียงมันตีเฟืองอยู่
เสียงตีเฟืองคนตีคนเชียร์บ่
เสียงแชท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 ไป
แดดมันฮ้อนพี่น้องต้องเข้าใจครับ
โอ้ เหงาเหงาเหงา ลองลงต้มเบิ่ง ว่าสิมาล้างกบแล้วว่าสิพอแล้วเมื่อยฮ้อนแฮง
ฮ้อนอีหลี
นี่ก็แดด อุ้ยนั่น
นั่นๆๆๆ
โอ้ย
โอ้ยเกือบ ฮะ
หมานอยู่
หมานอยู่ครับมื้อนี้ตามจริงนั่นหมาน
ตามจริงก็หมานเด้
แม่น แต่ว่าคือว่าหั่นน่ะ
โอ้ยฮ้อน
มันฮ้อนหลายเมื่อยหลายเฮาก็บ่อยากหักโหมปานใดครับ เอาตามที่แฮงหาได้
ปวดหัว
แม่นเพราะว่า
นี่เอากบมาแช่น้ำ
ยิ่งฝืนนี่ยิ่งสุขภาพยิ่งสิสึกกร่อนไปเรื่อย มาอีกเดียวครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
มาทางนี้แหละบ่เป็นหยังดอก
นะ
นี่
อุ้ยตัวงามเด้นี่
นี่
นั่นน่ะ
กบหมีบ
สวยงามครับสวยงาม
หมานเหงื่อแตก
ปกติแล้วเฮานี่สิมักหมานตอนสิกลับ
แม่น
เป็นเวลาของความหมานเลย
ความ
คันฮู้ว่าสิถอยแล้วนี่แม่นโลด
เมื่อยแล้ว
พ้อนำได้นำเอาครับ เมฆบ่มีพอก้อน
บ่แล้วลมก็ค่อยๆ เอาเฟืองปกไว้ โอ้ยได้เข้าฮ่มมีแฮงเบิด พอแล้วค่ะพี่น้อง ได้กินได้อยากอยู่
โอ้ยเหลือกินพุ่นแล้วนี่
ไปแล้วลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง
นี่
สวัสดีครับ
เบิ่งฮูบ่
เบิ่ง
มาเบิ่งฮูก็สั่งนี่ นี่ โอ้
โอ้
โอ้โอ้เห็นบ่อุ้ย กบเขียด
บ่ชัด นั่นเห็นบ่พี่น้อง เอ้า
เอากล้องหาเอา โอ้เห็นบ่เห็นตัวใหญ่บ่ เห็นบ่
เห็นอยู่
เออ
นี่อ่ะไปแล้วครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วค่ะพี่น้องเมื่อยแฮงๆเหย้าแดดก็สิตำส้มบักยมต่อเลยทื่นต่อเลย
รังสรรค์เมนูอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องแก้เมื่อยแก้ฮ้อนแก้แดด
แกเป็นบ้าละเหอะแดดแล้วเรียบร้อยละกินไปหลายละโอ้ย
มากินไปจานหนึ่งแล้วพี่น้องเลย
<laughs> ตะโดยจนเหลือใจ
ต้องแบ่งให้อโศกกินนำ
ก็ยังว่าบ่อยากให้กินหลายอันใดก็กินเป็นเบิดปลาแดกปลาดากก็กินเป็นเบิด
มันผิดธรรมชาติ บ่ดี
ก็บ่อยากให้กินหลายอุ้ยเหลื่อม
บ่ผิดดอก
เป็นจังได๋พ่อใหญ่อุ้ยตาโดยนี่เข้ากล้องยากนอนจะแม่นดำมืดสั่ง
โอ้ยคนผู้ฮ้ายเนาะ
ขาวปื้อๆมา
<laughs> ขาวปื้อๆโอ้ยมั่วตาโดย โชคตา มันแก้ว ได้มันแก้วเฮือนยายใหญ่มาฝาก มันแก้วเพิ่นหมกไฟ หวงอยู่ นี่กินส้มซ้อนหนึ่งกะอันนี้อยู่ เต้นขลาดมาใส่ถ้วยใส่จาน จาดใส่บักอย่างดังตาโดยตกใจ
ของมักอาโชคดินี่
ไม่กินดอก ให้กินน้อยๆ มาเด้อพี่น้องกินส้ม
มา มา แก้ฮ้อนพี่น้อง
ส้มบักยมใส่หยังเกาะ ใส่บักม่วง
บ่
หยัง
ใส่จาน
ใส่จาน
จาน
ตอนปลาแดก อีกไว้ให้ไผละอ้าย
ทุกๆ ท่าน
อย่าให้อย่าโศกเด้อ
กินอีกแล้ว
อีตากับพ่ออีตาได้กะว่าตอนปลาแดก โอ้ย หมาป่าเฮ็ดหยังจังนี่ โอ้ย เบิ่งหน้าคนอันนี้นะ คนต่ำ
มันหิวแฮง
หิวแฮงว่ะ แซ่บ
เอาข้าวเหนียวมาจ้ำเอา
อ้าว ขาวล่ะบัดนี้ตาโดย ขาวปื้อๆ ล่ะ กิน
เอาแล้ว มันคนดำ
ตาโดยบ่กินปลาแดกเด้อพี่น้อง
บ่กินบ่ได้พี่น้อง ไอ้
หยัง
เกรงใจได้อยู่
ได้ถุงขนม กินแล้ว กินแล้วได้ถุงขนมมา สิมานั่งแหนผู้เดียวเลย
น่ะ
พู้น พู้นเฒ่ายาย เฒ่ายายอยู่ทางพู้น ยายสาวกับยายหมิว
โอ้ย สิไปแหนจะได้กะยำหรือว่า
ดูกิน ดูกินมันก็อ่อนแล้วเนาะน่ะ